Traffic Channel TV Online.
มท.1 นำอธิบดีกรมการปกครอง ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นำกำลังทีมปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง ออกปฏิบัติการโค่นเซียน โค่นบ่อน บ่อนขนาดใหญ่ ซึ่งเรียกว่าโคตรบ่อนกันเลยทีเดียว พบเป็นบ่อนขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยจับกุมมา ลักษณะเปิดให้เล่น 24 ชั่วโมง พบนักเล่นกว่า 300 คน พร้อมเงินสดและชิปหมุนเวียน และยังพบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า 320 ล้านบาทต่อวัน นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยทีมงาน และกองรักษาดินแดน กองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่ 3 กองร้อยบังคับการและบริการที่ 1 รวมกว่า 100 นาย เข้าตรวจค้นจับกุมบ่อนการพนันขนาดใหญ่ในพื้นที่ตำบลบางแม่นาง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี สามารถจับกุมนักพนันได้กว่า 300 ราย นายอนุทินกล่าวว่า กระทรวงมหาดไทยมีนโยบายที่ชัดเจนในการมุ่งจัดระเบียบสังคม เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ไม่มีอบายมุข สิ่งมอมเมา สิ่งผิดกฎหมาย โดยได้มอบหมายให้นายชาดา ไชยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ประสานรับแจ้งเหตุและรวบรวมข้อมูลทุกวัน โดยท่านรัฐมนตรีช่วยชาดาจะตรวจเช็คทุกวันว่าอะไรเป็นภัยกับสังคม และเป็นการทำงานร่วมกันทั้งฝ่ายปกครอง ตำรวจ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือ ปปง. และทุกหน่วยงานอย่างต่อเนื่อง นายอนุทินกล่าวต่อว่า สำหรับบ่อนนี้มีลักษณะปิดๆ เปิดๆ และเราก็ติดตามมาตลอดตั้งแต่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน โดยรวบรวมข้อมูลเพื่อมาดำเนินการ ซึ่งบ่อนนี้มีขนาดใหญ่มากๆ มีชิป มีเงินสด มีโต๊ะ มีทางหนีทีไล่ หลังจากนี้ต้องสืบสวนสอบสวนต่อไป ทั้งการตรวจสอบทางด้านบัญชี เส้นทางการเดินเงินต่างๆ และขอเรียนว่าการเปิดบ่อนการพนันลักษณะนี้ เจ้าของก็ไม่บอกเรา เจ้าหน้าที่ว่าจะเปิด เราต้องไล่สืบเสาะหากันเอง ซึ่งถ้าเขาเล่นเป็นกิจวัตร ยังไงก็ไม่มีทางพ้นการสืบทราบจากเจ้าพนักงาน ยืนยันได้เลยว่าเราทำงานร่วมกันระหว่างฝ่ายปกครองและตำรวจ ซึ่งท่านอธิบดีกรมการปกครองได้ประสานงานไปยังท่านประธาน ปปง. สั่งอายัดบัญชีไปแล้ว นายอนุทินกล่าว และตนยังกล่าวเสริมอีกว่าการกระทำความผิดในวันนี้เป็นความผิดที่สมบูรณ์ ไม่มีการซิกแซกช่วยใครได้แล้ว เพราะหลายหน่วยงานเข้ามาพร้อมกันหมดแล้ว ในส่วนของนักเล่นก็ต้องรับโทษตามกฎหมาย ทำบันทึกจับกุมและเปรียบเทียบปรับโดยอำนาจศาล ในส่วนของนายบ่อนหรือเจ้าของบ่อน วันนี้ยังได้ตรวจสอบพบอาวุธปืน ซึ่งบรรจุกระสุนเต็มแม็กเลยครับ ความผิดตามกฎหมาย ครบทั้งครอบครอง และผู้นำมาจำนำและรับจำนำส่วนเงินที่โอนมาก็ต้องไล่อายัดบัญชี ส่วนทรัพย์สินสมบัติที่อยู่ภายในบ่อนทั้งเงินสดเครื่องเพชร ที่คนนำมาจำนำก็จะต้องมีการยึดทรัพย์ และดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายทุกฐานความผิดที่เกี่ยวข้อง นายรณรงค์ทิพย์สิริ ผู้ตรวจราชการกรมการปกครองกล่าวว่า จุดเริ่มต้นของการปฏิบัติการเริ่มมาจากฝ่ายปกครองได้รับการประสานงานจากสำนักงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายชาดาชัยเศรษฐ์ ว่ามีพี่น้องประชาชนร้องเรียนว่ามีผู้มีอิทธิพลลักลอบเปิดบ่อนการพนันขนาดใหญ่ในบริเวณหมู่บ้านพระปิ่น3อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2566 จึงขอให้กรมการปกครองส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบบ่อนการพนันดังกล่าว โดยกรมการปกครองได้ทำการสืบสวนครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 พบบ่อนการพนันอยู่ในหมู่บ้านพระปิ่น3ไม่มีเลขที่ ตำบลบางแม่นาง อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อบ่อนพระปิ่น3โดยทีมสืบสวนได้ใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน บินขึ้นไปสำรวจบริเวณพื้นที่ที่คาดว่ามีการเล่นการพนัน พบอาคารขนาดใหญ่และมีรั้วรอบขอบชิด มีที่จอดรถจำนวนมาก พบเห็นผู้คนเข้าออกอาคารดังกล่าวตลอดเวลา ที่ทำการสืบสวนคาดว่าภายในได้จัดมีการเล่นการพนันอย่างแน่นอน ภายหลังจากเข้าตรวจค้นจับกลุ่มพบเงินสดและชิปรวมมูลค่ากว่า 320 ล้านบาท เงินในบัญชีมากกว่า 300 ล้านบาท นักพนันมากกว่า 300 คน รถยนต์และรถจักรยานยนต์ภายในบ่อน และด้านนอกบ่อนจำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่ที่ได้ทำการอายัดเงินสดในเซฟหลักหลายล้าน และชิปวงเงินมากกว่า 50 ล้านบาท โดยพบชิปที่มีมูลค่ามากที่สุดคือ 500,000 บาท ภายในมีการจัดให้เล่นการพนันจำนวน 3 ประเภทคือ การพนันกำถั่ว การพนันบาคาร่า และการพนันเสือมังกร มากถึง 16 วงพนันกว่า 20 โต๊ะ โดยทางเจ้าของบ่อนรับสารภาพว่ามีคนนำปืน 11 มม มาจำนำ จึงมีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืนด้วย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะได้นำตัวผู้ถูกจับทั้งหมดไปบันทึกการจับกุมณที่ทำการอำเภอบางใหญ่ดำเนินคดีในข้อหา ร่วมกันลักลอบจัดให้มีการเล่นการพนันโดยผิดกฎหมาย ส่งพนักงานสอบสวน สภ.บางใหญ่ดำเนินคดีต่อไป
Traffic Channel TV Online.